กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆนะคะ แนวทางดีๆ พี่ๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางน้องเอ๋ได้นำแบ่งปัน วันนี้เจอกันนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวันอาทิตย์นะคะที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะแนวทางวันนี้นะคะ มีให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านหนูไปอ่านคอมเมนต์เนาะอ่าลาวอยู่ไหนลาวอยู่ไหนนะคะลาวสตาร์อยู่ไหนลาวจำปาสักอยู่ไหนนะตอนนี้เราแยกชุดด้วยนะ เป็นชุดลาวสตาร์ลาวจำปาสักหนึ่งชุดนะแล้วก็ฮานอยนะคะรวมมิตรอีกหนึ่งชุดนะรับชมแนวทางไหนตามแนวทางนั้นนะคะ ดูอย่าสับสนนะคะเนาะถ้ามองตั้งแต่แรกนะคะก็จะรู้อ๋อหน่วยเขาแนะนำแล้วนะคะ เวลาแนวทางแล้วก็ถ้าเปลี่ยนแนวทางใหม่ ตอนนี้เป็นเม็ดอ่าฟันนะคะ มีตัวเน้นหนูเม็ดเดียวนะ ที่เหลือก็เป็นตัวกันสอง เนาะสำหรับตัวเด่นและตัวรองเล่นยังไงให้ได้ถอนวิ่งไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะไปทำงานท่านผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์นะคะเมื่อวานก็ไปพักผ่อนไปทะเลมา วันนี้ก็จะไปทำงานนี่เสื้ออีก อีกอ๋ออีกเขาเรียกอีก channel หนึ่งนะคะ คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นบางท่านแบบเห็นว่าแปลกๆใช่น้องเอ๋หรือเปล่าน้องบูมหรือเปล่าใช่แล้วค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะฝากพี่ทุกท่านนะคะ ไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยน้องเอ๋ด้วยนะ แนวทางวันจันทร์เริ่มต้นแล้วนะสำหรับแนวทางนิเคอีนะคะใครชอบแนวทางนี้อ๋อหุ้นต่างประเทศน้องเอ๋ก็ลงให้นะคะ ให้ดูหน้าแบบ อันนี้คือแต่งหน้านะท่านผู้ชมดูสิ ได้แค่นี้ แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าก็ต่างไม่ต่างกันเลยนะคะ อ่ะมา เรามาเริ่มการคำนวณเลยเขาบอกว่าวันนี้มีคำถามพี่ๆดีกว่าให้พี่ๆคอมเมนต์มาบอกกันว่าการกระทำหรือคำพูดนะคะที่ดังกว่ากันนะคะอ่าการกระทำหรือคำพูดที่ดังกว่ากันนะคะเนอะอ่าใครคิดเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคอมเมนต์กันว่าเอ้ย เหมือนกันหรือเปล่านะคะสำหรับหนูนะคะ คำพูดอ่ะบางท่านบอกอุ้ยใช้เสียงก็ต้องดังกว่าสินะคะแต่หนูว่าการกระทำดังกว่าคำพูดนะคะในที่หนูอ๋อหนูคิดว่านะคะแต่มีสองทางเลือกว่าพี่ๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้มาพูดคุยนะคะเหมือนแบบไม่มีอะไรทำนะแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันนะแล้วพรุ่งนี้เรามาตอบคำถามกันนะสำหรับวันนี้มาเลยจ้ะเริ่มต้นแนวทางแรกคือลาวสตาร์นะคะ ก็ไปดูผลนะเมื่อวานเข้าหรือเปล่านะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ค่ะ นี่เลย แนวทางวันนี้ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เด่นศูนย์ รองเก้าค่ะ เน้นนะคะ ศูนย์แปด รอง ศูนย์หนึ่ง เก้าหก ค่ะ กัน ศูนย์สาม เก้าแปด เจ็ดเก้าแปด นะคะ ห้าเก้าหก และ สี่ศูนย์สาม สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะท่านผู้ชม แนวทางลาวสตาร์ <laughs> อ่าคำนวณนะคะเองนะคะคำนวณเองนะคะทุกอย่างคือเขาเรียกว่า คำนวณมาจาก หลักความเป็นจริงล้วนๆนะคะ แต่ไม่รู้เลขจะมาหรือเปล่านะ ก็เต็มที่แล้วค่ะทุกท่านเลยไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะคะทางเรานะคะคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะก็ลงไปแล้วนะคะสำหรับแนวทาง รัฐบาลนะรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งนะคะธันวาคมลงไปแล้วนะคะไปรับชมกันด้วยไปดูกันด้วยนะจ๊ะ ว่าพี่ๆทุกท่านชอบกันหรือเปล่านะสำหรับแนวทางรัฐบาลสุดใหม่ของเอนะ รัฐบาลคงเอ้ยรัฐบาลมาแล้ว <laughs> ตอนที่ลาวจำปาสักค่ะประจำวันที่ยี่สิบแปดนะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะลาวจำปาสักมาแล้วจ้าได้เด่นห้าและรองหกค่ะ เน้นห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกเจ็ด กันห้าเก้า หกสี่ค่ะ สองห้าเจ็ด เก้าห้าศูนย์และหกห้าเก้าค่ะสำหรับแนวทางลาวจำปาสักวันนี้นะคะรับชมชื่นชอบนะไม่รู้จะทำอะไรคอมเมนต์กันเข้าไว้นะคะกดเขาเรียกคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ เจอกันที่ไหนทักทายกันได้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยรักเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือห่วงใยมากกว่าเดิมอีกนะคะอ่า อากาศหนาวเริ่มมานะคะเนาะอ่าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยจ้า จบแล้วนะคะกับสำหรับแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักชื่นชอบกดตามอ่ะชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆเฮงๆและก็เฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ